ครับ ผู้สอนสมบูรณ์นาคผึ่งนะครับ
เฮดโค้ชสมบูรณ์ นาคพึ่ง
เดบโรใช้
มีชื่อ
หมายเอ๋ย
ตาโส
19 องอาจเชียงพฤกษ์นะครับ
เฮดโค้ชโกเมธ
และ
ทองมาศ
37 กันอเนก เกมกำลังจะเริ่มนะครับ ผู้ตัดสินชาวมาเก๊าครับให้สัญญาณเสิร์ฟ โดย 15 ครับรัตติมากรนี่เยาวชนทีมชาตินะครับ ยกหัวเสาลูกนี้ติดบล็อกยังเซฟได้ฟรีบอลเข้ามาให้ไดมอนด์ฟุต ยกหัวเสาเคาะหลังบล็อก ฟรีบอลข้ามมาอีกครั้งหนึ่งครับเซนเซ แล้วบอลเร็วติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งไดมอนด์ฟุตผลักข้ามมาให้กับเซนเซเมืองพล ยกของหลังเซตข้ามมา ไดมอนด์ฟูดที่หัวเสาเคาะหลังบล็อกยังรองได้อยู่ครับเซนเซโอ้พยายามจะ วางหยอดลูกนี้ครับประพังกรจันเอ๋ย ธนภูมิบุญมาเสิร์ฟต่อ 6-2 โอ้บอลแรกไม่ดีครับแล้วไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> สุภกรครับพยายามจะใช้เท้างัดกลับมา ดึงบอลตีลูกนี้แก้ตัวได้ครับ ธนพัฒน์จังอิตะ เสิร์ฟมาครับทางฝั่งของเซนเซ ลองแก้ก่อนครับ เคาะเบาๆลูกนี้ครับไปติดบล็อกครับจิรวัตร อนุนาถวันนี้เป็นสำรองครับหมายเลข99ของเซนเซวีซีเมืองพล เสิร์ฟครับจิรวัตร โอ้ยืดมาได้ อนุนาถตีแก้ไขมาให้กับไดมอนด์ฟูดยก3 เมตรโอ้โหลงหรือออก อันนี้อนุนาถก็มี ไดมอนด์ฟูดไฟเชฟสมุทรสาคร ไม่ได้อนุนาถแม่ โอ้โหเข้าซอกคอเลยครับปฏิวัติ ตีลูกนี้โอ้โหจบที่ รุ่งวิอยู่ที่จิรวัตรที่ วีเทลครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไปด้วยครับตอนนั้นเรียกเก็บตัวก็ที่ดอนเมืองครับ ยก มาลูกนี้คะแนนแรกของไดมอนด์ฟุตได้ไหมยังไม่ได้เซนเซ่เก็บมา แก้จาก3 เมตรก่อนครับโอ้ยลงครับแก้ได้สวยครับ บอลแรกของปริวัติ โค้งหลังยาวๆทิ้งทั้งตัวครับลูกนี้ เปลี่ยนคำตัดสินอีกแล้วครับ ก็เป็นคะแนนของเซนเซวีซีเมืองพลไปครับ บอลเดียว ยังลองได้ฟรีบอลเข้ามาให้ไดมอนด์ฟูดผากเล่นจังหวะโอ้โหยังตีครับเล่นมือเดียวเปลี่ยนไม่ได้ตีฟรีบอลมา รับบอลมาแล้วทำบีชับโอ้ไปเปลี่ยนใจครับไม่ตีครับ จิรวัตร หยอดแล้วไม่ผ่านมือองอาจเชียงพฤกษ์นะครับ องอาจเชียงพฤกษ์ ประพังกรเสิร์ฟต่อ 16-14ปริวัติกับเพื่อนให้เสียงว่าบอลมันออกแล้วครับปริวัติที่แก นำอีกครั้งหนึ่ง 20-19 ธนพัฒน์จากอินเตะ จก3 เมตรตี ลงสวยๆครับ ตีโดยรุ่งวิไกรวลัยใจ ผ่านไปเกือบชั่วโมงครับคู่นี้เพิ่งเล่นเซตที่2ครับ บอลแรกถึงเซตเตอร์สวยๆยกหัวเสาตีเซฟได้ไหมเซฟบล็อกมา เอาข้ามมาก่อนครับการอเนก เอาอนุนาถโอ้ยออกครับอนุนาถ โอ้เอาครับจะ challenge อีกแล้ว โอ้โหแข่งกันแบบสุดๆสองทีมนี้ โอ้โหบอล in out ครับ
Challenge Request by Sensei.
ติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งมาโดนครับโดนไม่โดน นิดเดียวครับ โอ้โห เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆครับนิดเดียวครับโอ้โห บอลแรกดี ยกมาหัวเสาตีติดบล็อกโอ้โห อยู่เลยครับโอ้โหบล็อกของอาริทัศน์ครับ แล้วใน เสื้อขาวนี่ครับเป็นเซนเซวีซีเมืองพลและไดมอนด์ฟูดเสิร์ฟโดยรัตติมากร สายมือเป็นไดมอนด์ฟูดนะครับในเสื้อสีทอง คะแนนแรกเป็นขององอาจครับ องอาจเชียงพฤกษ์ สินแสงคำ นำให้จบเนี่ย แม่ไปแผ่วปลายไม่ดีครับมันจะเป็นเหมือนเซตที่แล้ว บอลแรกของปริวัติครับ จิรวัตรโหนตีโอ้ กลายเป็นผิดจังหวะกันหมดเลยครับ ธนพัฒน์เสิร์ฟ บอลแรกของปริวัติสวยครับแล้วปริวัติขึ้นใส่ยังได้อยู่ ยก อนุนาถต้องฟรีบอลให้ไม่ดังด้านไดมอนด์ฟุตอีกครั้งหนึ่งสาโอ้ยล้นครับบอลมันเลย ยกหัวเสาลูกนี้โอ้ยัง defend ได้ครับอนุนาถ อีกครั้งหนึ่งกันอเนก ไดมอนด์ฟูดตียากครับลูกนี้ปริวัติ อนุนาถยกบอลแรกได้ แล้วกันอเนกติดบล็อก กันอเนกดาบ2ก็ติดบล็อก เล่นจังหวะ2ครับกันอเนกเข้ามือของไดมอนด์ฟุต under ให้กับปาริวัตตี้สลับบล็อก กันอเนก ยกหัวเสาย้ำที่กันอเนก กันอเนกลูกที่4ครับโอ้ย บอลเร็วโอ้ยจบที่ทางประพังกรครับโอ้โห 4-5 จังหวะครับกันอเนกครับโอ้โห จิรวัตร บอลแรกของอนุนาถ ยกมา องอาจนี่ครับตีบิดมุมตรงครับ ตี ธนภัทรเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่โอ้โห ไม่โดนใครไหม ไม่โดนครับไม่โดนครับ เซตที่แล้วก็ต้องการคะแนนเดียวครับแต่ว่าลุ้นจนดิว กันอเนก ยกมาอลงกรณ์แล้วบอลเร็วเซฟได้ไหมกันอเนกยังได้อยู่ ฟรีบอลให้ทางฝั่งของไดมอนด์ฟุต ล้นไหมไอ้ลูกนี้โอ้ยยังอยู่ครับ โอ้โห คนเดิมครับจิรวัตรครับ รัตติมากรเสิร์ฟ บอลแรกดียกมาองอาจถลับบล็อกยังว่ากันต่อครับโอ้โหขึ้นแต่จังหวะในใจหายใจคว่ำเลยครับ เอาครับลุ้นไปด้วยกันครับ อนุนาถ อลงกรบอลแรกไม่ดี เอาละครับฟรีบอลมา ได้ไหมได้ครับเซนเซยกมาที่กันนะโอ้โหหลังบ้านครับ โอ้โหองอาจมาไม่ทัน ว่ากันต่อ28เท่ากัน ได้ไหมได้ครับใน match point นี้ของ รุ่งวิไกร บอลแรกดีอนุนาถ แล้วตีลูกนี้กันนภัทรตีติดเน็ตเองครับโอ้โห โอ้น่าเสียดายเลยครับ ไปพลาดตีติดเน็ตเองครับ ก็ในเซตที่3ครับก็เป็นไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ กลับมาแซงเอาชนะเซนเซวีซีเมืองพลอีก1เซตครับ30-28นะครับก็